ชีวิตของคนเราเน่ะ ต่างก็มีขึ้นมีลง มีดีใจเสียใจ เต็มไปด้วยความผกผัน เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทั้งสภาพแวดล้อมภายนอก หรือแม้กระทั่ง สภาพร่างกายและจิตใจภายใน แต่ไม่ว่าสภาพแวดล้อม จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การรักษาใจของเราเน่ะ ให้มั่นคง เข้มแข็ง มีอารมณ์ดี อารมณ์เดียว อารมณ์สบาย อยู่ภายในให้ได้ตลอดเวลา แม้จะมีสิ่งภายนอกมากระทบ แต่ก็ไม่กระเทือนเข้ามาภายในจิตใจ เปรียบเสมือนภาพของภูเขา ที่บางครั้งก็มีหิมะ ปกคลุม บางครั้งก็มีลมพายุ พัดกระหน่ำ บางครั้งก็มีฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า แต่ทั้งๆที่ภูเขา ได้รับความปั่นป่วนรอบตัว แต่มันกลับนิ่งเฉย ไม่สะทกสะท้านใดๆ ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องหนักแน่น เหมือนดั่งภูผา ไม่ว่าจะประสบ กับปัญหาความยากลำบาก หรือเผชิญกับความวุ่นวาย รอบข้าง แต่ถ้าจิตใจเราสงบสะอาดสว่าง หยุดนิ่งอยู่ภายใน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เราก็จะไม่หวั่นไหว ต่อสิ่งใดๆ เหมือนภูเขาที่ไม่หวั่นไหว ต่อแรงลม ที่มาจากทิศทั้งสี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในปฐมปุญญาภิสันทสูตรว่า แม่น้ำทั้งหลาย อันเป็นที่อยู่ของฝูงปลา ย่อมไหลไปสู่ทะเล อันเป็นที่ รองรับน้ำใหญ่ เป็นที่ขัง น้ำใหญ่ สุดที่จะประมาณได้ และเป็นที่กำเนิดแห่งรัตนะต่างๆฉันใด ท่อทานแห่งบุญ ย่อมหลั่งไหลไปสู่บัณฑิต ผู้ให้ทาน มีข้าวน้ำ ผ้าที่นอน ที่นั่ง และเครื่องปูลาดเป็นต้น ดุจแม่น้ำทั้งหลาย ไหลไปสู่ทะเลฉะนั้น ผู้ที่หมั่นสั่งสมความดีอยู่เป็นนิจ จิตจะร่าเริง เบิกบาน แจ่มใส เพราะกระแสทานแห่งบุญ ที่หลั่งไหลมาสู่ตัวเรา ทำให้รู้สึกสดชื่นเบิกบาน จิตใจเกลี้ยงเกลา สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อเราทำบุญที่เกิด จากการให้ทานชนิดต่างๆรักษาศีล ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ และนั่งสมาธิ เจริญภาวนาเป็นประจำ ดวงบุญในตัวก็จะกลั่น ให้กายวาจาใจ ใสบริสุทธิ์ จะสว่างไสวขึ้นไปเรื่อยๆดวงบุญนี้น่ะมีอานุภาพ ไปดึงดูดเอาโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ดึงดูดสิ่งที่ดีๆคนที่ดีๆ เหตุการณ์ดีๆที่เป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นในชีวิต หรือแม้กระทั่งสมบัติอันเป็นโลกุตระ คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน ก็ต้องอาศัยกำลังบุญทั้งสิ้น อย่างอื่นเป็นเพียงสิ่งประกอบภายนอก ดังนั้น บุญ จึงเป็นศูนย์รวมของสิ่งที่ดีงามทุกอย่าง เป็นเสมือนมหาสมุทร เป็นที่รวมของแม่น้ำ ที่ไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ เหมือนกับ เรื่องของพระสีวลี ผู้สั่งสมบุญเอาไว้ในอดีต ทำให้เป็นผู้มีลาภมาก เรื่องของท่านก็มีอยู่ว่า เมื่อครั้งที่พระวิปัสสีพุทธเจ้า เสด็จจาริกไปตามชนบท และได้เสด็จกลับมายัง พันธมดีนคร พระพุทธบิดาของพระพุทธองค์ ก็ทรงตระเตรียม อาคันตุกทาน เพื่อภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้า เป็นประมุข และพระองค์ยังทรงประกาศ ให้ชาวเมือง มาร่วมกันเป็นสหาย ถวายทานในครั้งนี้ แต่ชาวพระนครกลับปรึกษาหารือกันว่า พวกเรา ควรที่จะรวมกันถวายทาน ให้ยิ่งกว่าทานที่พระราชาทรงถวาย เมื่อตกลงพร้อมใจกันแล้วนะ ก็ส่งตัวแทนไปทูลนิมนต์ พระบรมศาสดา ให้มาเสวยในวันรุ่งขึ้น จากนั้นก็ช่วยกันจัดแจงทาน ด้วยความปีติยินดี แล้วส่งข่าวไปทูล ให้พระราชามาดูการถวายทานของพวกตน พระราชาครั้นเสด็จ มาทอดพระเนตร ทานของมหาชนแล้วนะ ก็ทรงดำริว่า เราจะถวายทานให้ยิ่งกว่านี้อีก ในวันรุ่งขึ้น จึงนิมนต์พระบรมศาสดาอีก ทั้งพระราชา และชาวเมือง ต่างฝ่าย ต่างก็ไม่ยอมแพ้ สลับสับเปลี่ยนกันนิมนต์อยู่อย่างนี้น่ะ จนกระทั่งในครั้งที่หก ชาวเมืองก็ปรึกษากันว่า ในวันพรุ่งนี้ พวกเราจะถวายทาน ชนิดที่ใครก็ไม่สามารถจะพูดได้ว่า สิ่งนี้น่ะ ไม่มีในทานของพวกเรา พอวันรุ่งขึ้น เมื่อจัดแจงของที่จะถวายเสร็จ ก็พากันตรวจตราดูว่า อะไรบ้างที่ยังไม่มี พอเห็นว่ายังขาดน้ำผึ้งดิบ ส่วนน้ำผึ้งสุกนั้นมีมากแล้ว ดังนั้น ชาวเมือง จึงส่งคนให้ไปหาซื้อ น้ำผึ้งดิบสี่คน โดยถือทรัพย์คนละพันกหาปณะ สมัยนั้น พระสีวลีได้เกิดเป็นกุลบุตร ในบ้านสกุลหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองพันธุมดีเท่าไหร่นัก เป็นชาวชนบทที่ขยันขันแข็ง มีอยู่วันหนึ่ง จะต้องเดินทางเข้าเมือง ได้ถือเอากระบอกเนยแข็ง ติดตัวไปด้วย ในระหว่างทางก็ได้เห็นรวงผึ้งบนกิ่งไม้ จึงไล่ตัวผึ้งให้หนีไป แล้วก็ตัดกิ่งไม้เดินถือ รวงผึ้ง มุ่งหน้าไปสู่พระนคร เมื่อตัวแทนชาวเมืองเห็นหนุ่มชนบท ถือรวงผึ้งเดินมา ก็ดีใจ จึงรีบเข้าไปขอซื้อด้วยเงินหนึ่งกหาปณะ พูดเสร็จก็ส่งเงินให้ ด้วยความดีใจว่า จะได้สิ่งของตามที่ต้องการแล้ว หนุ่มชนบทฉุกคิดขึ้นว่า น้ำผึ้งรวงนี้น่ะ มีราคาไม่มากถึงขนาดนี้หรอก แต่บุรุษนี้ กลับขอซื้อด้วยราคาที่แพงมาก เราควรจะสอบถามให้รู้ ถึงต้นสายปลายเหตุเสียก่อน จึงแกล้งโกงราคาว่า ท่าน ให้ราคาเพียงกหาปณะเดียว เราน่ะไม่ขายหรอก บุรุษชาวเมืองจึงรีบขึ้นราคาเป็นสองกหาปณะ แต่หนุ่มเจ้าปัญญาก็ยังไม่ยอมขาย บุรุษนั้น จึงรีบขึ้นราคาอีก จนกระทั่งราคาขึ้นไปถึงหนึ่งพันกหาปณะ บัณฑิตหนุ่ม ก็ใคร่ครวญดูว่า เราไม่ควรจะรีบขาย ควรจะถามไถ่ให้รู้ความจริงก่อน ว่าเขาต้องการซื้อด้วยราคาขนาดนี้เนี่ย เพื่อเอาไปทำอะไรกันแน่ เมื่อไต่ถาม ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปแล้วเนี่ย ก็เกิดกุศลศรัทธาขึ้นมา จึงถามว่าการถวายทานครั้งนี้เนี่ย เฉพาะเจาะจง แต่พวกชาวเมืองเท่านั้นหรือเปล่า หรือว่าคนอื่นก็สามารถร่วมบุญได้ บุรุษนั้นก็อธิบายว่า เรื่องการทำบุญนั้นน่ะใครๆก็มีสิทธิ์ สามารถที่จะร่วมบุญกันได้ทั้งนั้นน่ะ หนุ่มบัณฑิตไม่ได้ฟังแล้วก็กล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ขอท่านจงไปบอกแก่พวกชาวเมืองทั้งหลายเถิดว่า มีกุลบุตรผู้หนึ่ง ไม่ยอมขาย โรงผึ้งกับเนยแข็ง ไม่ว่าจะให้ราคาสูงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขายให้ เพราะว่าเขาอยากจะถวายทาน ด้วยมือของตนเอง ขอท่านทั้งหลาย จงให้เขามีส่วนในบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วย ชาวเมืองเมื่อทราบข่าว ต่างก็พากันอนุโมทนา สาธุการเป็นการใหญ่ ต่อมาเมื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งภิกษุสงฆ์มาถึง พวกชาวเมืองก็นิมนต์ให้นั่ง และก็ได้ถวายข้าวต้มและของเคี้ยว พอถึงวาระของตน หนุ่มชนบท จึงเขยิบเข้าไปใกล้พุทธอาฏ ของพระบรมศาสดา และกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า สิ่งนี้ เป็นเครื่องบรรณาการของคนยาก เช่นข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงรับเครื่องบรรณาการนี้ ของข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงใช้บาตร รับน้ำผึ้งผสมเนยแข็ง แล้วทรงอธิษฐานว่า อย่าให้น้ำผึ้ง ผสมเนยนี้เนี่ย หมดสิ้นไป จนกว่ากุลบุตรผู้นี้ จะถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ จนครบหมดทุกรูป โดยพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณ เหตุอัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้น หนุ่มชนบท ได้ถวายน้ำผึ้งผสมกับเนย ใส่ลงไปในบาตร ของพระภิกษุสงฆ์ จนกระทั่งครบหมดทุกรูปแล้ว จากนั้นก็นั่งรอจนพระพุทธองค์ทรงเสวยเสร็จ จึงลุกขึ้นไปทูลขอพรว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า วันนี้ ข้าพระองค์ ได้เห็นชาวเมืองพันธุมดี นำเครื่องสักการะบูชา มาถวายแด่พระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ได้มีส่วนในผลบุญนี้ และด้วยอานิสงส์ของการถวายน้ำผึ้งนี้นะ ขอให้ข้าพระองค์เป็นผู้เลิศด้วยลาภ ในอนาคตกาลด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทานพรว่า จงสำเร็จสมดังปรารถนาเถิด แล้วทรงอนุโมทนาทาน ของหนุ่มชนบทและชาวเมือง จากนั้นจึงเสด็จ กลับพระวิหาร ฝ่ายกุลบุตรนั้นก็ตั้งใจ กระทำบุญกุศลเรื่อยมา จวบจนหมดสิ้นอายุไข แล้วก็ได้ท่องเที่ยวเสวยสมบัติ ในเทพยดา และมนุษย์ ตลอดกาลนาน ส่วนอานิสงส์ที่ท่านได้รับในปัจจุบันชาตินี้นะ จะเป็นอย่างไรนั้น เราคงต้อง ติดตามรับฟังกันต่อในวันถัดไปนะจ๊ะ สำหรับ เรื่องราวในวันนี้ เราก็จะเห็นได้ว่า บุญ เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นต้นเหตุแห่งความสำเร็จทั้งปวง สิ่งอื่นเป็นเพียงองค์ประกอบเท่านั้น ซึ่งทั้งบุญและบาปก็อยู่ในตัวเรา เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไกลตัวเราเลย คนส่วนใหญ่เหมือนคนสายตายาว มองไม่ค่อยจะเห็นสิ่งที่ใกล้ตัว และมักคิดว่าเรื่องบุญบาปนั้นเป็นเรื่องไกลตัว เลยมัวประมาท ไม่สั่งสมกุศลความดี แต่ความเป็นจริง ทั้งบุญและบาปนะเกิดขึ้นอยู่ในใจเรานะตลอดเวลา และเกิดจากการกระทำด้วยกาย วาจา ใจของเรา และยังเป็นสิ่งที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งชาติสุดท้ายของชีวิตในสังสารวัฏ ถ้าเราสั่งสมแต่บุญกุศลเอาไว้ เราก็จะมีแต่ความปลาบปลื้ม ปีติใจไปทุกชาติ จนถึงภพชาติสุดท้ายกันเลยทีเดียว ดังนั้น ก็ให้ลูกทุกๆคน สั่งสมแต่บุญกุศลให้เต็มที่ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา เราก็จะมีความปีติ ปราโมทย์ใจไปทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์